กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ นักผจญเพลิง ไฟไหม้มีภัยแจ้ง 199
ความสะดวกสบายค่ะแบบที่เรียกว่าเปิดปุ๊บติดปั๊บของแก๊สหุงต้มเนี่ยนะคะถือว่าเป็นที่นิยมใช้กันมาในครัวเรือนและก็ตามร้านอาหารกันมายาวนานแต่ว่าปัญหาไฟไหม้ค่ะในการใช้แก๊สหุงต้มเนี่ยนะคะก็ไม่ควรที่จะมองข้ามวันนี้ติดตามชมกันได้ในรายการนักผจญเพลิงค่ะ
อาจกล่าวได้ว่าในปัจจุบันแทบทุกบ้านจะต้องใช้แก๊สเป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้มทำอาหารทุกวันรวมไปถึงภัตตาคารร้านอาหารต่างๆเพราะแก๊สใช้ง่ายสะดวกไม่มีเขม่าและประหยัดอีกด้วยค่ะแต่ว่าในขณะเดียวกันแก๊สหุงต้มก็มีอันตรายที่ร้ายแรงเนื่องจากแก๊สหุงต้มมีคุณสมบัติไวไฟและเป็นเชื้อเพลิงที่สามารถติดไฟอย่างรวดเร็วจึงมีความเสี่ยงสูงอย่างยิ่งที่จะเกิดการระเบิดหรือไฟไหม้หากผู้ใช้ตกอยู่ในความประมาทหรือใช้ไม่ถูกวิธีแต่เราทำอย่างไรที่เราจะใช้แก๊สหุงต้มนี้ได้อย่างปลอดภัยเพราะหากเราละเลยข้อควรปฏิบัติแม้เพียงเล็กน้อยอันตรายที่เกิดขึ้นก็จะประมาณค่ามิได้ค่ะ สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครหรือสปภ.จึงฝากแนวทางปฏิบัติเพื่อป้องกันการเกิดไฟไหม้เนื่องจากแก๊สหุงต้มดังนี้ค่ะ 1. ปิดวาล์วตรงถังแก๊สทุกครั้งหลังจากใช้งานและค่อยปิดวาล์วที่หัวเตาเพื่อลดความดันก๊าซที่ค้างอยู่ในท่อก๊าซใช้ให้หมดไป 2. หมั่นตรวจเกลียววาล์วเปิดปิดอยู่เสมอว่ายังใช้ได้หรือเปิดปิดสนิทดีอยู่หรือไม่สายอ่อนนำแก๊สหักงอหรือไม่ถ้าส่วนใดมีปัญหาก็ให้แก้ไขหรือเปลี่ยนใหม่ทันทีข้อ 3 ถ้าได้กลิ่นแก๊สรั่วให้ตั้งสติให้ดีแล้วตรวจดูรอยรั่วโดยการใช้น้ำสบู่ลูบตามจุดต่างๆหากมีฟองสบู่ผุดขึ้นมาแสดงว่าแก๊สรั่วและให้เช็คดูว่ามีสิ่งที่เสี่ยงต่อการเกิดเป็นประกายไฟหรือไม่ก็ต้องดับและปิดให้หมดเพราะอาจจะเกิดเป็นประกายไฟได้เสมอข้อ 4 เปิดหน้าต่างประตูทุกบานให้มีอากาศถ่ายเทเพื่อให้แก๊สระบายออกไปให้เร็วที่สุดและรีบโทรติดต่อให้ผู้ชำนาญการหรือร้านขายแก๊สมาแก้ไขหรือเปลี่ยนให้ปลอดภัยทันทีหรือหากเหตุการณ์ยังไม่ดีขึ้นหรือเลวร้ายลงให้รีบโทรแจ้ง 199 ทันทีค่ะ
สปภ.ค่ะยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการลงพื้นที่ชุมชนเพื่ออบรมค่ะและก็สาธิตการฝึกซ้อมการดับไฟที่เกิดจากแก๊สหุงต้มกับพี่น้องชาวชุมชนพร้อมรับมือกับสถานการณ์ไฟไหม้ที่เกิดจากแก๊สติดตามชมกันได้ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ไฟไหม้มีภัยแจ้ง 199 รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร